แล้วพี่ไปเปิดกินกันนิดนึงอร่อย พี่ปั่นผลไม้รวม เดี๋ยวค่อยขึ้นเงินขนม มันนี่ก่อน
ฉันต้องการอันที่มันหนาแบบรวดเร็วฉันว่าเอาอันนี้ดีกว่า คนท้องใช้รองพื้นได้ไหมใช้ได้สิคะ contour ในตะกร้าเลยใช่ไหม contour ในตะกร้ามีอยู่หน้าโปรไฟล์อะ กลัวจิ้มตาแทนมากจิ้มบ้างไม่จิ้มบ้างเรื่องปกติเธอ
กินปะ พี่จินขอได้ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ง่วงอะเดี๋ยวกิน ถ้าอิ่มก็เดี๋ยวจะไปค่อยกิน
อะไรช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมันเป็น
นี่พี่ไปเอาอยู่ก่อน
เวเฟอร์ เป็นเวเฟอร์อัลมอนด์
อยากกินช็อกโกแลตป่ะ
ผม
น้ำอะไรไม่เอา
สักนิดนี่เก่งเอามา
ไม่เอา เธอให้น้ำนี่เหรอ
น้องเดว ชิม ชิม เออ อร่อย
เยอะปะวะ
ยิ้ว
มาสคาร่าของไรตัวนี้ของ Benefit ค่ะที่ใช้อยู่นะ คิดว่ากาแฟมาทันหนูปะ
ไม่ทัน
น่าโมโหว่ะ
โมโหพี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะนะโมโหพี่จุ๋มก็ได้อะ จุ๋มบอกว่ามีสองแก้วโกหกชัดๆ fake news สุดๆ วิ่งอีก2 นาทีถึง หายโมโหละ ฉันลงมาจากบ้านใช่ป่ะฉันเห็นยายจุ๋มนั่งหน้าโอ้โหใส่กิ้งอยู่ล่างบ้านทุกคน จึงปะ โอ้ยหนีบนิ้ว คิโคสีม่วง ชอบลิปสีม่วงอ่ะเพราะว่า รู้สึกว่าสีม่วงแล้วมันเหมือนเกาหลีอ่ะนึกออกอ่ะ ช่ำเหมือนกินไก่มา50ตัว
มาแล้วค่ะ เก่งไปดักรอหน้าหมู่บ้านแล้ววิ่งเข้ามาเลย
เขา พี่จุ่มเขาก็อย่างนี้แหละเพราะอะไรรู้ป่ะ พี่จุ่มขึ้นวอแม่แล้วเขาตกวอแล้วไง
ใช่เมื่อ วานจะขึ้นบอกแม่
แม่เขาไม่เรียกแล้วนะเก่งอ่ะเรียกแต่จุ๋ม
ดีอะค่ะ
ทุกคำเลย เขาเลยรีบเลยเห็นป่ะ
นี่ไปรอหน้าหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
เขาเกินไปเนาะพี่จุ๋ม เขาเกินไปป่ะ พี่จุ๋มหาที่เป็นหัวเหม่งไม่เจออ่ะ
กินหัวเหม่ง
เออน่าจะอยู่ในสักถุงเนี่ย
เห็นอยู่ไหนวะ ฉันเห็นอยู่ตรงไหน มีแต่ผ้าทำไมเต็มตรงนี้
จริงๆ
เดี๋ยวนะ หายเก่งจริงนะคุณเนี่ย ไม่มีใช่ปะในนั้นน่ะ
อันนั้นใส่ไปให้ก็ดึงออกเอง Thank you.
อีอย่างอีกอ่ะ โอ้ย thank you very much ฝุดๆ
เอ้า
เอาอะไรอ่ะ ติดขนตาหน่อยได้ไหม
ติดเมงติดเมง ไม่ได้อยู่ในนี่เนาะ ไม่มีใช่ไหมในถุงนั้นคุณผม อันนี้เก่าใช้ประจำอยู่แล้วใช่ปะ
ได้อยู่
ไม่มีหมายถึงว่า
หมายถึงว่าใช้อันเก่าเหรอ ประจำอยู่แล้ว
เออใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมมันไม่น่าจะหายไปไกลเนาะ
ใช่ ใช่
ถ้ามันอยู่แถวนี้ แต่ว่า ตอนนี้มันหาไม่เจอ
เมื่อวานใช้อยู่น่าจะอยู่ในตะกร้าตรงนี้ป่ะพี่จุ๋ม
อืม
อันเนี้ย
ไม่มี เดี๋ยวไปถามนี้ก่อน
ติดหน่อยวันนี้มันต้องมีถ่ายคลิปเธอมันจะไม่ติดขนตาเลยมันก็นิดนึงขอติดนิดนึงไม่เป็นไรหรอก อดทนหน้าที่รักเดี๋ยวก็โตละ บุ๋มอะ
ไม่มีป่ะคุณบุ๋ม
พี่จุ๋ม ไม่ปิด
ในนี้หาดีแล้วใช่ไหม
ไม่ปกไม่ปิดไม่ติดไม่เติดมาละ
มีแต่เงิน เงินเท่านั้น
ที่น็อก everything
เออ มีแต่เงิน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 
เงินเงินเงิน
ไม่มี
เอ้ยนี่ฝากใส่เข้าไปในนี้หน่อย
เออ อะไรดื้อ ของคุณบุ๋มปะ
ทุกคนไม่ต้องว่าฉันนะคะ ฉันว่าตัวเองได้ ใส่นาฬิกาไหม
อ่ะ
ขี้เกียจ โอ้ ทิ้งเถอะหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็ไม่มี กำลังจะหมุนไป
ไม่หมุนค่ะเงินไม่หมุนให้ใครทั้งนั้นค่ะ
กำลังจะหมุนไป
อันนี้เดี๋ยวทิ้งเลยพี่จุ๋มหมดละ ติดขนตูดเนี่ย รีบของกิโก้คิโคคิโค กิโก้คิโค อีกอันนึง
กินผัก
ติดไว้ที่มือเนี่ย
คัตเตอร์เราเอาออกมาที่เป็นหนาไหนเลย
ออนใหม่ดีอยู่ในถุงเนี่ย
ไม่ใช่
ลำบากเหมือนกันนะติดกับมือถือเนี่ย
เก็บไว้ไง
โอเคร้อยแห้งก่อนเหลือจะเชื่อชีวิต
มาแล้ว
พี่ตูนโทรมา เดี๋ยวค่อยรับได้ไหมอะพี่ตูน ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋อ คนละเตรียมน้อม
พกไปด้วย
ค่ะ
ขนม
อ๋อเดี๋ยว หนูดูก่อนได้ไหมอ่ะ อืม สิ้นชีพปกติตื่น 3 โมงด้วยซ้ำพี่ตูน อืม ค่ะเดี๋ยวดูก่อนได้ไหมอะเพราะว่าจริงๆอะวันที่20กว่าตอนแรกอะหนูมีแผนว่าหนูอะคือหนูไม่ไปสิงคโปร์กับพี่พีแล้วหนูตั้งใจว่าอาจจะแบบพาหลานไปต่างจังหวัดเพราะว่าหนูสัญญากับเขาไว้ตั้งแต่ปิดเทอมจนเขาเปิดเทอมแล้วเนี่ย หนูก็เลยไม่ไปกับพี่พีทไงไม่งั้นหนูก็ต้องไปละแต่หนูไม่ไปไง เดี๋ยวหนูขอดูก่อนว่าได้จองไหม ค่ะ ค่ะ เอาแค่ขนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องเอาแบบของอะไรอื่นใช่ไหมเด็กอายุเท่าไหร่อะคะ อ๋อ เห็นพ่อบอกว่าจะใส่ให้ทุนการศึกษาด้วยแล้วพ่อเขาเตรียมซองเขาแล้วเหรอ หนูต้องไปถอนเงินเพิ่มมาเนี่ย โอเคค่ะก็ต้องไปถอนเงินก่อน37 คน ก็เยอะอยู่นะคะ แหมพ่ออะไรเอ่ย ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวหนูต้องเข้าไปพี่พีเขานัด organize ที่โรงพยาบาลพอดี โอเค4 โมงค่ะ นี่มันเลยไปแล้วล่ะแต่ว่าหนูก็ยังไม่เสร็จดีเลยพี่พีไม่น่าล่ะไม่น่าล่ะไม่ตามโอเคค่ะรู้เรื่องสบายใจ <laughs> ค่ะ ค่ะ พี่พีจะประชุมยังไม่เสร็จเลยเห็นปะฉันไปมันก็ฉันรู้อยู่แล้วว่าผู้ชายก็ต้องทำงานเห็นไหม จบ รถจะตาย หนูมีกระจกตอนประจำตำแหน่งให้พี่เก่งมาอีกบานหนึ่ง
วันไหนครับ
บานนี้เลยค่ะ ดีไหม
ดีครับ
แตกต่าง ไม่เหมือนใคร
อืม แก่ไปเยอะเลยเป็นนี้
สงสาร organize ละรีบไปดีกว่า
คุณพ่อขึ้นเรื่องโอเวอร์ของพี่จุ๋ม
โอ้
ยังมะ